สวัสดีครับ ผมชื่อซินนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดวิดีโอแรกนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรดี ก็เลยอยากจะพูดเรื่องความจำเป็นของประกันสุขภาพ ต่อคนที่คิดว่าแข็งแรงดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีหรอกประกันชีวิต เอาเงินเก็บไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เคยเป็นคนคนนั้นแล้วก็คิดแบบนั้นเช่นกันนะครับ แต่ผมโชคดีว่าผมได้มีโอกาสไปลองถือประกันของบริษัทประกันทั่วไปเนี่ยแหละครับ ผมก็ลองไปซื้อมาไปซื้อมาจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ลองถือดู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประกันสุขภาพมันก็ช่วยผมหลายๆอย่างเหมือนกัน แม้ว่าผมยังแข็งแรงดีก็เถอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมออกกำลังกายหนักมาก ออกกำลังกายทุกวันเลยครับ ออกกำลังกายเป็น weight lifting ก็คือการยกน้ำหนัก สไตล์การออกกำลังกายก็คือเขาเรียกว่า crossfit นะครับ ซึ่งก็โดยที่เราก็พยายามระวังอยู่แล้ว เราต้องยกน้ำหนักอะไรต่ออะไรยังไงให้ดี โดยที่ผมก็ยกน้ำหนักมาแล้วถึงกับสิบปีนะครับ มันก็ยังมีบางวันพลาด ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย อย่างเช่นต่อให้เรายกดีแค่ไหน หรือมีบางวันอาจจะวอร์มไม่ดีพอเกิดหลังดอกขึ้นมานะครับ ก็เจ็บตัวเลยไป แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล ไปให้หมอเขาฉีดยา ไปทำกายภาพ ไปฝังเข็ม ไปทำอะไรต่อมีอะไรเพื่อบรรเทาความปวด เพื่อบรรเทาความตึง เพื่อให้เราสามารถกลับไปทำงานได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีประกันสุขภาพแล้วเราต้องไปจ่ายเองทีนึงก็เป็นเงินมากมายอยู่ แต่พอผมมีประกันสุขภาพเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาการ ออฟฟิศซินโดรม ที่ผมบางทีก็ชอบจะเจ็บบริเวณ trapezius ตรงนี้อยู่เรื่อยนะครับ ก็ผมก็ไปรักษาด้วยการฝังเข็ม ด้วยการทำกายภาพนะครับ ซึ่งสถานที่พวกนี้เพื่อนๆจะต้องเช็คก่อนว่าเขาสามารถออกใบรับรองแพทย์ได้ไหม โดยทั่วไปแล้วเนี่ย สถานที่ที่เขาออกใบรับรองแพทย์ได้ เขาจะมีแพทย์ที่มีใบประกอบโรคศิลป์ ซึ่งเขาก็จะสามารถออกใบรับรองแพทย์ แล้วก็ลงชื่อ แล้วก็ระบุอาการเจ็บป่วย พร้อมกับทำการรักษาให้เรา แล้วเราก็สามารถนำใบเสร็จรับเงินพร้อมรับรองแพทย์นี้ไปเบิกเคลมกับบริษัทประกันที่เราได้ซื้อประกันสุขภาพเอาไว้ครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆครับ ผมก็เคลมมาตลอดครับ อยู่มา สี่ห้า ปีก็เคลมมาอยู่เรื่อย ก็เคลมได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยถ้าเราใช้อยู่เรื่อยๆใช้อยู่เรื่อยๆเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะเกิดปัญหาการบาดเจ็บที่เขาเรียกว่า overuse injury นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดพังผืดเกิดถ้าภาษาหมอเขาจะเรียกว่า trigger point นะครับ trigger point เนี่ยก็จะต้องรักษาด้วยการฝังเข็มด้วยอะไรต่างๆที่วิธีกระบวนการทางการแพทย์ที่มีซึ่ง ในส่วนของตรงนี้ประกันก็ ยังสามารถที่จะ cover ได้อยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ย มีประกันสุขภาพแล้วเนี่ย บางครั้งประกันสุขภาพบางตัวก็สามารถที่จะ ให้เราสามารถไปตรวจสุขภาพประจำปีได้มีงบในการฉีดวัคซีนหรือสามารถทำฟันได้ มี cover ขูดหินปูนรักษารากฟันอะไรต่างๆนะครับแต่ผมก็จะบอกว่าประกันโดยส่วนใหญ่แล้วครับเขาจะไม่ cover อะไรที่กับเกี่ยวกับเรื่องความสวยๆงามๆเนอะมันก็จะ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 เบิกประกันไม่ได้นะแล้ว อย่างอีกอย่างหนึ่งคือมันต่อให้คุณแข็งแรงแค่ไหนก็เถอะแบบว่า ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่น้ำมูกไหลไม่เป็นไข้นะครับแต่บางครั้งเราไปอาหารเป็นพิษเราไปกินอะไรที่เราไม่รู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับอาหารชิ้นนั้นอาจจะเก็บข้ามคืนหรืออะไรเราก็เกิดอาการท้องเสียโดยไม่รู้ตัวหรือในล่าสุดนะครับผมมีอาการเลือดกำเดาไหลอย่าง เรื้อรังหมายความว่าแค่ดื่มกาแฟก็เลือดไหลแล้ว หรือไม่แค่ยกของหนัก ทำให้ความดันเนี่ยมันขึ้นไปที่หัวเลือดกำเดาก็ไหลปรากฏว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมก็ไปหาหมอหมอเขาเอากล้องเนี่ยส่องเข้าไปดูในรูจมูกของผมครับเขาก็เจอว่าโอ้เส้นเลือดของผมเนี่ย มันปูดออกมาผิดปกติซึ่งมันแล้วก็มันก็บางมากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ความดันขึ้นหรืออะไรไปกระทบเบาๆอาจจะล้างหน้าเช็ดจมูกแรงไปหน่อยเลือดก็พุ่งแล้วครับมันน่ารำคาญมากเลยนะครับผมก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอผมทำอะไรกับมันได้ไหมครับผมมีประกันสุขภาพอยู่ครับ คุณหมอเขาก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยครับโอเคเขาเห็นว่าผมมีประกันสุขภาพเพราะฉะนั้นเขาก็จะ นำเสนอวิธีการรักษาที่ดีที่สุด ใน skill ที่เขาสามารถรักษาได้และโรงพยาบาลที่ผมไปเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพร้อมที่จะรักษา ในอาการเลือดกำเดาไหลของผมด้วยเช่นกันวิธีการรักษาก็คือเขาจะใช้ การจี้ไฟฟ้าหรือศัพท์ทางการแพทย์รวมๆเขาจะเรียกว่า cauterization นะครับ ซึ่งผมก็จะต้อง admit หรือบางครั้งก็อาจจะทำ day case ก็ได้แต่วันนั้นผมอยากจะ admit ผมก็อ่ะผมไป admit แล้วเขาก็ ให้พาผมไปห้องผ่าตัดแล้วก็เขาก็เอา จี้ไฟฟ้าเนี่ยจี้เข้าไปในรูจมูกผมเลยเพื่อทำลายเส้นเลือดนะครับก็ไม่ได้ดมยาสลบหรืออะไรแต่ก็ก็เจ็บครับเหมือนมีใครมาหยิกในรูจมูกผมแรงๆอะไรเงี้ยตอนจี้ก็ได้กลิ่นเนื้อตัวเองไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็รักษากันไปและหลังจากนั้นคืออาการเลือดกำเดาไหลของผมที่เป็นมา หนึ่งปีก็หยุดลงไปอย่าง เป็นตามที่คาดการณ์ไว้เลยครับผม ถึงเรียกว่าค่อนข้างที่จะรู้สึกตัวเอง ตัดสินใจถูกที่ซื้อประกัน สุขภาพในขณะที่ตัวเองกำลังแข็งแรงอยู่นะครับเพราะ ผมเชื่อว่า ผมสามารถที่จะกำหนดงบประมาณ การรักษาของตัวเองในแต่ละปี อาจจะผมอาจจะเจียดเงินเดือนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจ่ายประกันสุขภาพนะครับโดยที่เขา cover ทุกอย่างเลยของอาการเจ็บป่วย ที่ เราไม่สามารถประเมินหรือว่าเดาได้ว่าอาการเจ็บป่วย ทุกๆอย่างในโลกนี้มีกี่อาการแต่ตราบใดที่อาการเจ็บป่วยนั้นไม่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามและที่สำคัญคือผมจะ ผมได้ทำประกันในในขณะที่ผมสุขภาพแข็งแรง ไม่มีประวัติการรักษาโรคเรื้อรัง ที่โรงพยาบาลใดๆมาก่อนผมทำประกันครั้งแรกตอนผมอายุสามสิบสองมั้งครับ สามสิบสอง สามสิบสามประมาณเนี้ย ผมทำไปแล้วก็แบบทุกอย่างก็ smooth เลยครับเพราะว่าประกันที่ผมทำไว้ผมทำไว้กับสามบริษัทซึ่งตอนทำก็ไม่มีประวัติการรักษาใดๆเลยโดยที่คนทั่วไปชอบคิดว่า โอ๊ยแข็งแรงอยู่ไม่ต้องทำประกันหรอกเอาไว้เจ็บป่วยแล้วก็ทำประกันจริงๆมีคนผมก็เคยเป็นคนเหล่านั้นเข้าใจผิดว่าเอาไว้เริ่มเจ็บป่วยก่อนค่อยทำประกันก็ได้แต่คุณอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าคุณเคยไปรักษาโรงพยาบาล เอ ด้วยอาการ โรคกระเพาะ ตอนเดือนมกรา แล้วคุณไปทำประกันตอนเดือน สิงหา ว่าเป็นโรคกระเพาะ แล้วบริษัทประกันเขาไปเช็คเจอแล้วเขาก็รู้ว่าอ๋อคุณเคยไปรักษาโรคกระเพาะตั้งแต่เดือนมกราแล้วอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รับประกันโรคกระเพาะแล้วซึ่ง มันก็เสียผลประโยชน์เพราะว่าถ้าเขายกเว้นอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าจะลดค่าเบี้ยให้นะครับเขาถือว่า ปกติแล้วการทำประกันเป็นโรคอะไรมาก่อนทำประกัน แล้วมีประวัติในโรงพยาบาลเขาจะยกเว้นโรคนั้นหมดเลยครับ โรคแต่ก็แต่ไม่นับไอ้โรคที่ว่าเจ็บคอเป็นไข้ไม่สบายน้ำมูกไหลพวกนี้มันไม่ใช่โรคเรื้อรังมันเป็นโรคที่รักษาได้หายอันนี้ก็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 เคลมประกันได้อยู่แล้วครับ ซึ่งก็โดยทั่วคร่าวๆก็ก็จะประมาณนี้แหละครับว่าผมก็อยากจะสรุปว่าเออต่อให้แข็งแรงแค่ไหนผมคิดว่าการที่ผมได้ทำประกันเอาไว้มันก็ทำให้ผมผมสบายใจบ้านผมอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ผมมีอะไรผมก็ไปหาโรงพยาบาลนั้น ไม่ต้องรอคิวนานไปถึง ก็ไปวัดความดันทำตามมาตรฐานทำกระบวนการคัดกรองครับ ก็แล้วก็เจอหมอเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วผมไม่เคย ใช้เวลา เกินหนึ่งชั่วโมงที่โรงพยาบาลเลย ในการทำอะไรเรื่องต่างๆแต่ถ้าคุณลองไปดูว่า ถ้าคุณ ไปโรงพยาบาลของรัฐใช้สิทธิ์บัตรทองใช้อะไรต่ออะไรคุณต้องไปจองคิวไปรับบัตรคิวไปอะไรต่ออะไรอาจจะเสียเวลาทั้งวันเลยด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะ แนะนำว่าเออถ้าคุณมี ความสามารถในการที่จะลอง แบ่งงบประมาณเงินรายได้บางส่วนมาซื้อประกันสุขภาพดูแลตัวคุณเองเพื่อ ซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเองแล้วจะได้มีเวลาไปทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือมีเวลาไปอยู่กับคนที่เรารักแล้วไปทำในสิ่งที่เราชอบโดยที่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาเราจะหาเงินที่ไหนมาจ่าย เรื่องเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายถูกไหมครับหมอบอกเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ต้องมีให้หมอเราก็ต้องมีให้โรงพยาบาลใช่ไหมครับก็ ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกได้ครับต่อให้คุณคิดว่าคุณดูแลสุขภาพดีแล้วแค่ไหนก็ตามมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังมาจนถึงเวลานี้สวัสดีครับ